มีวัฒนธรรมที่เข้าสู่ภาคใต้ตั้งแต่เรารู้จัก การจดบันทึกประวัติศาสตร์มา เริ่มตั้งแต่วัฒนธรรมฟูนันครับอาณาจักรฟูนันเนี่ยเข้าใจว่าอยู่ใน โซนตั้งแต่เวียดนามมาจนถึงกัมพูชามาถึงประเทศไทยแล้วก็เลื่อยลงมาในภาคใต้ตอนบนครับ แต่ ฟูนันเนี่ยไม่เหลืออาคารให้ศึกษาเลยเก่ามากศตวรรษที่6กับเก่ามากถ้าเหลือแต่พวก ของใช้หรือเหรียญ โลหะอะไรพวกนี้นะครับ ก็รู้ว่ามีวัฒนธรรมนี้อยู่ในพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันส่งผล อย่างไรต่อสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นภาคใต้นะครับ ในช่วงเวลาของวัฒนธรรมฟูนันเนี่ยปัตตานีเป็นเมืองสำคัญก็เป็นเมืองท่าที่เป็นจุดพักของเรือสินค้านะครับที่เชื่อมระหว่างจีนกับอินเดียครับเชื่อมระหว่าง สองฝั่งครับ ก็มีภาพเขียนของเรือสำเภา ที่มาแวะพักในช่วงถัดมานะครับก็คือวัฒนธรรมอินเดียมากับการค้าขายอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ฟูนันแล้วที่ปัตตานีเป็นเมืองท่าก็มีสินค้าอินเดียไหลมาก็ซื้อสินค้าจีนกลับไปบ้างก็มาแวะพักตรงนี้ก็ทำให้วัฒนธรรมของอินเดียเนี่ย เข้ามา ทั้งวรรณคดีความเชื่อศิลปะและก็ศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ จากนั้นเป็นวัฒนธรรมศรีวิชัยครับศรีวิชัยเนี่ยกินพื้นที่ ในเกาะสุมาตราแล้วก็ทางภาคใต้ของเรานะครับเวลาจะดูว่าศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาดูความหนาแน่นของซาก โบราณสถาน ปรากฏว่าซากโบราณสถานเนี่ยมันหนาแน่นอยู่สองแห่ง แห่งหนึ่งก็อยู่ในเกาะสุมาตราอีกแห่งหนึ่งก็อยู่ที่ชยา นักประวัติศาสตร์ก็ตกลงกันไม่ได้ว่าตกลงศูนย์กลางของศรีวิชัยเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่าอยู่ที่เกาะสุมาตรานะครับ ช่วงที่เป็นศรีวิชัยเนี่ยก็รับวัฒนธรรมอินเดียรับวัฒนธรรมมอญ แล้วก็พุทธมหายานก็เมื่อวานฟังอาจารย์สันไปแล้วนะครับ ว่านครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นอาณาจักรเล็กๆอีกอันหนึ่งคือตามพลิง แล้วก็เป็นพุทธมหายานนะครับพุทธมหายานที่ นับถือพระโพธิสัตว์ ต่อมาก็เป็นวัฒนธรรมลังกาก็รับพุทธเถรวาท ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ วัฒนธรรมเปอร์เซียเข้ามาก็ศาสนาอิสลามเข้ามาในศตวรรษที่19ครับ เข้ามาโดยตรงกับเข้ามาผ่านสุมาตราครับ จากนั้นก็เป็นวัฒนธรรมขอมที่ผ่านอยุธยามาอยุธยานี่รับขอมมาเต็มๆนะครับแล้วก็พอลงมามีอิทธิพลทางภาคใต้ก็นำวัฒนธรรมนี้ลงมาด้วย แล้วตัววัฒนธรรมอยุธยากับรัตนโกสินทร์ ที่เราจะเห็นกันเยอะๆในทุกวันนี้ก็คือช่วงนี้แหละครับเพราะมันยังใหม่ๆอยู่นะครับวัฒนธรรมอยุธยาและรัตนโกสินทร์ จากนั้นก็รับวัฒนธรรมจีนจากการอพยพครับ หลักๆเลยคือฮกเกี้ยนจีนฮกเกี้ยนที่อพยพมาจาก มณฑล ฟูเจียนครับของจีนก็อพยพมาตั้งแต่ช่วงปลายอยุธยามาจนถึงร.5 ก็ต่อเนื่องมาอีกแต่ว่ากลุ่มใหญ่เนี่ยมาในช่วงรัชกาลที่5ครับก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ทั้ง สงขลาภูเก็ตอะไรแถวนี้นะครับก็นำวัฒนธรรมจีนเข้ามาด้วยครับ สุดท้ายก็คือวัฒนธรรมตะวันตกที่ขึ้นมาจาก ปีนังมะละกาครับที่เป็นตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษไปแล้ว ก็มีอิทธิพลเข้ามา คนใต้ เป็นใครบ้างครับคนใต้ก็มีไทยพุทธก็ไทยพุทธเชื้อสายจีน ที่มีวัฒนธรรมจีนอย่างเข้มแข็งครับ กว่า ภูมิภาคอื่นของไทย มีชาวไทยมุสลิมแล้วก็มีชาวเลชาว ที่อยู่กับทะเลซาไกที่เป็นกลุ่ม ชนเผ่าที่อยู่ในป่าแล้วก็มีและอื่นๆก็เข้ามากัน ไหลเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันก็มีอีสานมีกรุงเทพเข้ามาก็ปนเปกันเข้ามาก็เอาวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่ภาคใต้ ในตอนที่ผมสอนเนี่ยผมแบ่งสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นภาคใต้ออกเป็น3กลุ่ม นะครับวันนี้ก็จะเอามากลุ่มเดียวก็คือกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มสถาปัตยกรรมทางศาสนา กลุ่มที่2เป็นสถาปัตยกรรมที่รับวัฒนธรรมจีนกับตะวันตกครับแล้วกลุ่มที่3ก็เป็นกลุ่ม เรือนพื้นถิ่นเรือนพักอาศัยแบบพื้นเมืองแต่ว่าผมก็ตัดสไลด์นั้นออกไปนะครับ ในศาสนาก็มี3ศาสนา ครับก็คือพุทธมหายานอย่างที่บอกยังหลงเหลืออยู่บ้างแต่น้อยมากแล้วนะครับ ก็พุทธเถรวาทก็เป็นหลักใหญ่อยู่ตอนนี้แล้วก็มีของอิสลามครับ ถ้าพูดถึงพุทธมหายานเนี่ย ก็สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ก็จะเหลืออยู่ ก็ในชยานะครับแถวชยาวัดหลงวัดแก้วอะไรแถวนั้นก็เหลือแต่ซากแล้วไม่ค่อยเห็นรูปร่างชัดเจนแล้วแต่ว่าตัวที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ของพุทธมหายาน ที่มีชื่อเสียงสำหรับ ศิลปะที่พบในภาคใต้ก็คือองค์นี้แหละครับเป็นรูปหล่อของ พระโพธิสัตว์ครับก็มีชื่อเสียงมากก็ยืนเขาเรียกยืนอะไรยืนยักเอวยืนเยื้องกายนะครับ ครึ่งท่อน ส่วน สถาปัตยกรรม แบบวัฒนธรรมจีนและตะวันตกก็จะมี ที่รับอิทธิพลจีนกับรับอิทธิพลของฝรั่งก็คือชิโนโปรตุกีสนะครับ ส่วนเรือนพักอาศัยก็มีเรือนไทยมุสลิมเรือนไทยพุทธแล้วก็เรือนชาวเลอันนี้คือ ในสไลด์ของผมนะครับแต่วันนี้ไม่มี วันนี้ก็ตัดเอามาแต่โบสถ์วิหารในภาคใต้ แล้วก็จะเหลือแต่เถรวาทนะครับเพราะว่ามหายานไม่มีโบสถ์วิหารให้ดูแล้วนะครับ ผมแบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มแบบพื้นเมืองแบบอิทธิพลอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น แล้วก็แบบอิทธิพลจีนนะครับ ซึ่งแบบที่3เนี่ยพิเศษที่สุดเพราะไม่เจอที่อื่นเลย โบสถ์เป็นอิทธิพลจีนเนี่ยไม่เจอภาคอื่นเลยนะครับยิ่งล้านนายิ่งไม่มีใหญ่ไม่ใช่ไม่มีคนจีนนะครับมีแต่ว่าความเข้มข้นของวัฒนธรรม จีนที่ติดไปกับคนเนี่ยน้อยกว่าทางภาคใต้ครับ แบบพื้นเมืองเดิม ภาพถ่ายเก่าก็เห็น โบสถ์ วัดน้ำขาวในเนี่ยก็เป็นโถงนะครับ เป็นโบสถ์โถงทำด้วยไม้ครับ มีผนังด้านหลัง พระประธานครับ ปัจจุบันก็ได้รับการอนุรักษ์บูรณะแล้วนะครับก็มีผนังโดยรอบเลยแต่ก็ยังมีความเป็นโถงอยู่ก็คือไม่ได้เป็นผนังทึบนะครับแค่เป็นผนังโปร่งกั้นเขตแดนเอาไว้ครับ หรือที่วัดพังกก ที่เราผ่านมาเมื่อวานนะครับไม่รู้ใคร เห็นหรือเปล่านะครับเราผ่านวัดนี้มาวัดนี้อยู่ริมถนนนะครับริมทางหลวง อันนี้ถ่ายก่อนที่จะบูรณะนะครับหรือบูรณะยังไม่เสร็จดีนะครับก็มีลักษณะเหมือนสิมอีสาน ก็คือมีขนาดเล็กยกพื้นไม่สูง แล้วก็ไม่มีผนังเป็นโล่งๆมีผนังเฉพาะด้านหลังนะครับที่ยกสูงขึ้นมาหน่อยมีพระประธานอยู่น้อยองค์ครับ ผมกลับมาอีกทีก็บูรณะแล้วก็มีหลังคาปีกนก ต่อมาตามเดิมนะครับตามเดิมเนี่ยจะเห็นร่องรอย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นร่องรอยของเต้านะครับที่จะเสียบออกมาจากเสาครับ ก็บูรณะแล้วก็ยังเก็บรักษาไว้แต่ว่าโบสถ์ข้างหลังก็สร้างไปนะครับ หลังคา ง่ายๆเป็นทรงจั่วแล้วก็มีปีกนกครับ ข้างในก็มีพระอยู่องค์หนึ่งนะครับก็ง่ายๆเสากับผนังแยกกัน ที่วัดโลการามก็มีโบสถ์เก่าที่ไม่ใช้แล้วโบสถ์ใหม่ก็สร้างอยู่ถัดออกไปครับแต่ก็เก็บรักษาไว้ก็เป็นโบสถ์โถงเหมือนกันครับ เมื่อวานอาจารย์สารพูดถึง แบบพระราชนิยมรัชกาลที่3นะครับก็คือหน้าบันไม่มีไขลา ไม่มียื่นออกมาแล้วนะครับก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของ รัตนโกสินทร์ตอนต้นแต่ว่า โบสถ์เก่าของวัดสุวรรณคีรีก็เหมือนซิมอีสานนะครับก็เป็นขนาดเล็ก ยกพื้นไม่สูงแล้วก็เป็นแบบโถงไม่มีผนังครับ ทางฝั่งนู้นก็มีที่พังงานะครับที่อนุรักษ์ไว้ก็เป็นโบสถ์โถงเหมือนกันครับเป็นทรงจั่วอยู่ข้างบนแล้วก็มีปีกนกล้อมเหมือนกันแต่ว่าหลังนี้เติมมุกหน้าเข้ามานะครับ ที่เราจะไปกันบ่ายนี้ก็คือที่วัดเขียนครับก็มีโบสถ์ อยู่ข้างหลังแล้วก็มีธรรมศาลาอยู่ข้างหน้าก็ท้ายสุดของแกนนี้ก็คือ เจดีย์ครับ วิหาร เนี่ยยังไม่เจอวิหารเลยนะครับเจอเนี่ยแหละวิหารมีน้อยมากก็เป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปครับ ที่วัดนี้วัดเจดีย์พระนี่ก็เป็นพระนอนนะครับเป็นวิหารหลังเก่าอยู่ ตอนนี้ก็ซ่อมแล้วนะครับอนุรักษ์แล้ว โบสถ์วัดท้ายยอ ที่เราจะไปพรุ่งนี้นะครับ ก็ดู แล้วก็ชวนสงสัยนะครับ ว่าเดิม มันมีแต่ ราวกันตกหรือเปล่าแล้วก็ต่อผนังขึ้นมาให้มันทึบหรือเปล่านะครับแต่ว่าทรงก็เป็นทรงแบบพื้นเมืองนี่แหละคือทรงจั่วแล้วก็มีปีกนก ล้อมครับ ทะเลน้อยอยู่แถวเนี้ยนะครับอยู่ใกล้ๆเนี้ยแต่ว่าเราไม่มีในโปรแกรมเราก็เป็นโบสถ์หลังเก่าที่เริ่มมีอิทธิพลของ อยุธยาเข้ามาแล้วนะครับเครื่องบน นาคลำยองเครื่องลำยองเนี่ยก็เป็นแบบ อิทธิพลอยุธยาเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังไม่มีนาคสะดุ้งงวงอายาลาตามสูตรของเขานะครับ โบสถ์เก่าที่วัดทรายขาวก็เป็นทรงพื้นเมืองนะครับจั่วข้างบนปีกนกล้อม มีศาลาลงธรรมหรือศาลาการประเรียนแล้วแต่จะเรียกนะครับก็ เยอะเลยก็เพราะมันใหญ่ดี จุคนได้เยอะนะครับโบสถ์มันเล็ก เข้าไปใช้งานยากแล้วจะสร้างโบสถ์ใหญ่ๆก็เปลืองนะครับใช้เงินเยอะก็ทำแบบนี้กันก็ใช้กันเยอะ รูปแบบก็การใช้งานก็คือต้องมีพระประธาน พอมันจะเป็นกิจกรรมทางศาสนาเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นโบสถ์เป็นวิหารหรือเป็นศาลาเนี่ยยังไงก็ต้องมี พระประธานอยู่เป็นประธานในที่ประชุมนี้อันนี้ก็เป็นวันพระนะครับฟังเทศน์ฟังธรรม อันนี้ศาลาลงธรรมเก่าที่วัดประดู่ครับ นี่ที่วัดเขียนที่เราจะไปตอนบ่ายนี้ก็เป็นศาลาใหญ่ วัดกูเต่าที่อนุรักษ์เพิ่งศิลปากรเพิ่งเข้าไปอนุรักษ์เมื่อไม่นานมานี้ก็ยกพื้นขึ้นมาก็เป็นศาลาเหมือนกันครับ หลังนี้ก็ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ทรงเดียวกันสังเกตได้นะครับก็เป็นทรงจั่วแล้วก็มีปีกนก ล้อม พัทลุงมีหลังเก่าผมไม่แน่ใจว่าหลังนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสไลด์เก่ามากแล้วนะครับ วัดท้ายยอนะครับศาลาขนาดใหญ่ ก็ถ้าไปวันพระ ก็จะเจอชาวบ้านที่มาทำบุญกันครับ อิทธิพลอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นมันจะ ปรากฏทั้งรูปทรงทั้งเครื่องประดับหลังคาครับองค์ประกอบหลังคาครับ นี่เป็นภาพเก่าภาพถ่ายเก่าสมัยรัชกาลที่5เสด็จครับที่วัดจะทิ้งพระ ก็ยังเห็นโบสถ์หลังเก่าที่เป็น ทรงเก่าอยู่ก็คือทรงพื้นเมืองที่มีจั่วแล้วก็มีปีกนกครับถ้าเป็นรูปถ่ายน่าจะเก่าที่สุดที่ผม เจอนะครับอาจจะมีเก่ากว่านี้ถ้าเป็นรูปถ่ายนะครับ ก็เป็นอิทธิพลอยุธยาอันนี้ก็เป็น มุกเหมือนวัด เมื่อวานเนี่ยวัด อะไรสักอย่างในวัดสุดท้ายที่เราไปดูกุฏิกันนะครับแล้วก็มีโบสถ์ที่สร้างใหม่เป็น มุกทะลุคือหรือมุกประเจิดนะครับก็คือมันยื่นออกมา จากหน้าบันนะครับ ก็ซ่อมแล้วอนุรักษ์แล้วก็เป็นรูปนี้แล้วนะครับ วัดนี้มี อิทธิพลอยุธยา อย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือบานประตู เพราะบานประตู แบบที่สลักลวดลายแบบนี้ก็จะเจอที่อยุธยาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าบานประตูที่นี่ประหลาดมาก กรมพระยาดำรงที่มาสำรวจสมัยมันเป็นรูปนี้นะครับมาสำรวจแล้วก็ บันทึกเอาไว้ว่าบานประตูวัดนี้แปลก เพราะมันคนละลายกันเข้าใจว่าเป็นการ เอาอีกที่หนึ่ง คือมันพังไปบานหนึ่งแล้วก็ไปเอาอีกที่หนึ่งเอามาใช้แทน ดู ไอ้ขอบเนี่ย ขอบตรงกลางของฝั่งนี้เนี่ยมันเล็กนะครับก็คือต้องตัดออกเพื่อให้มันพอดีกันครับ ก็ไม่รู้เป็นมายังไงแต่ว่าก็อนุรักษ์ไว้นะครับเพราะปกติจะไม่เจอแบบนี้นะครับ ก็มักจะคู่กัน วัดโคกมะเฟืองก็เป็นอยุธยามี เครื่องบนชัดเจนนะครับ หลวงอัยยาลามีใบละกามีช่อฟ้าหางหงส์ มี นาคสะดุ้ง ภาพถ่ายเก่าวัดกลางที่สงขลาเนี่ย ลอกโบสถ์วัดพระแก้วมานะครับแต่เล็กกว่านะครับ ทำเหมือนเลยทรงเดียวกันกับวัดพระแก้วนะครับ ยังมีอิทธิพลจีนในวัดกลางด้วยก็คือถะหรือเจดีย์แบบจีนนะครับแล้วก็พวกรูปปั้นทั้งหลายที่เป็นหินก็เป็น ตัวถ่วงสำเภาเวลาเดินทางนะครับเพื่อให้มันกินน้ำมันจะได้ไม่อันตรายเกินไปถ้ามันเบานะครับ ก็ปรากฏอยู่ในวัดพระราชนิยมรัชกาลที่3ในกรุงเทพเยอะเลยแล้วก็มาปรากฏที่นี่นะครับที่อื่นไม่มี วัดศาลาหัวยางก็เป็น รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับแต่ว่าอันนี้ ยังมีไขลาอยู่ ไขลาก็คือตรงนี้นะครับที่อาจารย์สารพูดถึง ส่วนของหลังคาที่ยื่นเลยหน้าบันออกมานะครับ วัดท่านางหอม ไอ้ซุ้มโค้งๆแบบนี้นะครับ ก็ใช่ทั้งนั้นเลย ที่รับมา วัดดีหลวงในครับ วัดบ่อทรัพย์พวกนี้เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ นี้ก็ใส่ใบละกาใส่หางหงส์เข้าไป อันนี้มีงวงอัยลา มี นาคสะดุ้งด้วยครับ วัดโพมีทั้งวิหาร แล้วก็ โบสถ์ คู่กันอยู่ครับสังเกตว่าฝั่งนี้จะมีเสมาล้อมอยู่ไหมนี่คือโบสถ์ฝั่งนู้นไม่มีเสมาก็เป็นวิหารไปครับแต่ทรงเดียวกัน
วัดยางงามนะครับที่พัทลุง วัดวังที่พัทลุง วัดกะรนที่ภูเก็ต แล้วก็วัดฉลองที่ภูเก็ตก็จะเห็นว่าเป็น อยุธยารัตนโกสินทร์ทั้งนั้นนะครับ ก็มีข้อสังเกตว่า เฉพาะที่ในเขตตัวเมืองสงขลา ก็จะเป็นโบสถ์ที่เป็นพระราชนิยมรัชกาลที่3คือไม่มีไขลาหน้าจั่วแล้วก็หน้าบันเป็นปูน แล้วก็มีลายปูนปั้นนะครับเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งยังมี เครื่องประดับ ที่เป็นตุ๊กตาหินเป็นถา ที่เป็นเจดีย์แบบจีนนะครับตุ๊กตาหินแบบจีน อยู่มีใช้อยู่เป็นจำนวนมาก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเมืองสงขลาปัจจุบันนี้สร้างขึ้นใหม่ในสมัยตรงกับสมัยรัชกาลที่3ก็ ซึ่งเป็นโบสถ์วิหารแบบนี้เป็นที่นิยมในขณะนั้นนะครับ มาจาก กรุงรัตนโกสินทร์กรุงเทพนะครับ
โบสถ์อิทธิพลจีนอันนี้เป็น เท่าที่ผมเจอในเมืองไทยนะครับในประเทศไทยเนี่ยเจอหลังเดียวหลังนี้นะครับไม่รู้ที่อื่นมีหรือเปล่าแต่ผมยังไม่เคยเจอ ก็คือวัดดอนแย โบสถ์เป็นเก๋งจีนเลย แต่มีใบเสมาเป็นโบสถ์นะครับ ภายในดูโครงสร้างหลังคาอันนี้คือ ศาลเจ้านะครับโครงสร้างแบบเกงจีนศาลเจ้า จีน แล้วที่ผมแปลกใจมากคืออันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะอันนี้รูปของอาจารย์เจเล ที่ผมแปลกใจก็คือตอนนี้เขากำลังบวชพระกันอยู่ บวชพระเป็นสังฆกรรมนะครับ แต่พระองค์นี้มันนั่งเคลียร์งานอะไรอยู่ตรงนี้ผมไม่รู้ มีที่นั่งว่างอยู่ตรงเนี้ยมีผ้าปูอยู่ผมว่าแกน่าจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วพอดีมี งานด่วนเข้ามาหรืออะไร มานั่งอันนี้ขาดนะขาดสังฆกรรมขาด หลุดออกมาจากหัตถบาท ผมไม่เข้าใจ ถ้าผมเป็น คนถ่ายรูปผมอาจจะอยู่สังเกตต่อไปว่าwhat happened หรืออาจจะกำลังซ้อมกันอยู่ยังไม่เริ่มพิธีหรืออะไรก็ไม่รู้แต่เผอิญไม่ใช่รูปผมผมก็เลยไม่รู้ก็หลายวัดเลยเจอซุ้มประตูแบบจีน ครับเป็นอิทธิพลจีนที่ปรากฏในวัดแต่ตัวโบสถ์วิหารนั้นไม่ใช่แต่มีซุ้มประตู ไม่ว่า ซุ้มประตูจากข้างนอกเลยหรือซุ้มประตู ตั้งอยู่ในวัดครับอันนี้เป็นซุ้มประตูที่เข้าสู่โบสถ์นะครับ มาเจอใบเสมาอยู่แต่ตรงซุ้มทางเข้าเนี่ยทำเป็นแบบประตูจีน วัดแจ้งวัดโพนะครับก็มีซุ้มประตูแบบจีนอยู่ ที่วัดสุวรรณคีรีก็มีถะครับ มีถะมีซุ้ม เสมาเป็นแบบจีนครับ แล้วก็มีหอระฆัง ทรงนี้เราดูเราเห็นในหนัง จีนนะครับคือเกี้ยวที่เขา หามแล้วก็บุคคลสำคัญก็นั่งอยู่ข้างในครับ องค์ประกอบ ทางขึ้นบันไดทางขึ้นผมแทบไม่เจอนาคเลยนะไม่รู้ใครมีเจอนาค แทบไม่เจอนาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นเมืองหรือแบบ อิทธิพล อยุธยารัตนโกสินทร์ แทบไม่เจอนาคเลยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอันนี้แบบพื้นเมืองก็จะเป็น เรียบๆแบบนี้นะครับ หรืออิทธิพล รัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จะทำเรียบๆแบบนี้ครับ ก็เรียบง่ายดีไม่ต้อง คือนาคทุกวันนี้ ในล้านนาเนี่ย มีช่างปั้นนาคเนี่ยทำมาหากินได้เยอะเลยนะครับ ปั้นเยอะเลยอ่ะทางขึ้นก็เนี่ยครับ วัดแจ้งก็เรียบๆแบบนี้นะครับ แม้แต่ข้างบนเนี่ยเป็น อยุธยาจ๋า รัตนโกสินทร์จ๋าเลยแต่ข้างล่างก็ไม่มีนาค มีพระประธานนะครับ พระประธานก็คล้ายกับที่อื่นก็มีแท่นฐานชุกชีขึ้นมาครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นเดิมก็จะเรียบง่ายนะครับ วัดยางงาม วัดวังที่พัทลุงนะครับ ก็มี พระประธาน <coughs> แล้วภาพจิตรกรรมที่เขียนอยู่ด้านหลังพระประธานเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะเขียนให้สอดคล้องกับพระประธานครับเช่นเป็นต้นโพบ้างเป็นรัศมีแบบนี้บ้างนะครับแต่ก็มีเหมือนกันที่เขียนเป็นเรื่องราวไปเลยไม่เกี่ยวกับพระประธานครับ
ที่วัดกลาง ก็ตัวโบสถ์นั้นเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นคือ ภายในเองเนี่ยก็แท่นพระประธานก็ทำเป็นบุษบก มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ข้างบนชูให้สูงขึ้น เป็นรูปแบบที่นิยมใช้กันในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับพระประธานอยู่ในบุษบก
ส่วนเครื่องลำยองเนี่ยก็ เนี่ยรับมาแต่ว่าก็ทำ ไม่ถูกไอ้งวงอายาลาทำแบบนี้ไม่ถูกครับแต่ว่าก็เนี่ยทำให้คล้ายให้เหมือนนะ ที่วัดทะเลน้อยก็เนี่ยมีแต่ตัวเรียบนาคก็เรียบไปเลยมีใบละกา จบไม่ต้องมีสะดุ้งสะเดิ่งอะไรครับ วัดยางงามที่พัทลุง เข้าสูตรมันจะต้องมีงวงอายาลาก่อน แล้วก็มีนาคสะดุ้งครับอันนี้เป็นสูตรของ องค์ประกอบ โบสถ์ไทยครับ แต่ว่าที่วัดนี้มีวัดยางงามเราไปรู้สึกเราจะไปด้วยนะครับ ค้ำยัน บัวหัวเสาครับก็จะปั้นหัวเสา ถ้าเป็นรัตนะก็จะปั้นหัวเสาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว คันทวยหรือค้ำยันเนี่ยก็จะทำเป็นลายลวดลายแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอิทธิพลภาคกลาง นี่มีงวงอายาลานะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าก็ทำเรียบตรงไปเลยมีใบละกา มีช่อฟ้าหางหงส์แต่ว่าตัว นาคเนี่ยเรียบไป อันนี้เต็มสูตรนะครับเต็มสูตร ที่วัดขุนทอง วัดนาทับก็เต็มสูตรนะครับ สูตร เขามีงวงอายาลามีนาคสะดุ้ง แต่ว่าแต่ละตับเนี่ยจะมีแค่หนึ่งนะครับ วัดบ่อแดงก็เต็มสูตรนะครับ แล้วก็ดูตรงเนี้ยเป็นสลายรวงผึ้งนะครับ ที่ล้านนาไม่ทำล้านนาก็จะเป็นโป่งคิ้วเป็นโค้งๆวัดกลาง พอชั่นนี้นะครับพอชั่นนี้เนี่ย นี่คือวัดพระแก้วเลยนะครับ มีเสา ระเบียงขึ้นมา มีมุกหน้ายื่น ปีกนกออกมาแบบนี้นี่คือวัดพระแก้วเลยนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องลำยองเนี่ยทำไม่เหมือนกัน ทำเรียบครับ เนี่ยไม่มีนาคสะดุ้งงวงอายาลา ที่วัดดีหลวงในมีสัตว์นานาชนิดเลยอยู่บนหลังคาครับ เรา รู้สึกเราไม่ได้แวะนะครับมีช้างมีม้ามีฤาษี ก็ ผมว่าช่างเขาเบื่อ ให้ปั้นซ้ำๆก็คงจะเบื่อก็เปลี่ยนบ้างครับ ไก่ จิตรกรรมฝาผนังที่บอกนะครับมีชื่อเสียงมากก็คือที่วัดกลางครับก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ไปทีไรก็ล็อก มีความเป็นจีนปรากฏอยู่ที่วัดกลางนะครับถึงแม้ว่าตัวอาคารจะเป็นวัดพระแก้ว ตัวองค์ประกอบหลักจะเป็นไทยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตัวคอนเทนต์เสร็จแล้ว ไอ้ตัวกำจัดที่ว่างก็ใส่วิถีชีวิตเข้าไปก็มีความเป็นจีนอยู่ ที่วัดสุวรรณคีรีข้างหลังพระประธานที่เป็น รูปจักรวาลครับ อันนี้เป็น แต่ว่าเป็น section ก็ได้ คือไอ้เขาสัตตบริภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นวงๆล้อมๆพอตัด section มันก็จะเห็นเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเขาพระสุเมรุข้างบนเนี่ยเป็นสวรรค์ ถ้าอ้อมไปดูข้างหลังหน่อยก็จะเห็นเขาถ้าเห็นป่าหิมพานต์อยู่ตรงฐานของเขาพระสุเมรุครับ แล้วแต่วัดจะหาช่างฝีมือดีแค่ไหนมาวาดนะครับถ้าฝีมือดีก็จะออกมาสวยงามเป็นแบบช่างหลวง ถ้า ฝีมือพระวาดกันเองหรือชาวบ้านแถวนั้นวาดกันเองก็อาจจะ ออกมาเป็นบ้านๆหน่อยก็สุดแท้แต่ครับ นี่ที่วัดจะทิ้งพระที่วิหารพระนอนเมื่อกี้นะครับก็จะมี เนี่ยตอนพระพุทธเจ้าเสด็จโปรดพระมารดานะครับขึ้นไปเทศให้พระมารดาบนสวรรค์ต้องใช้นาค ทอดตัวเชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ครับ พระพุทธเจ้าถึงขึ้นไปได้ครับ แล้วก็มีคนมารอนะครับเห็นอยู่ข้างล่างนี่นะครับข้างล่างเล็กๆเนี่ย ก็มีคนมารอใส่บาตรก็จะเห็นผู้หญิง ไม่นุ่งเสื้อนะครับก็กำลังจัด ผ้าให้เรียบร้อยพระกำลังจะมาแล้วจะใส่บาตรพระแล้วจัดผ้าให้เรียบร้อยให้ปกปิดนะครับ ก็ คล้ายๆกันกับล้านนาครับ แล้วก็เติมความเป็น พื้นถิ่น ภาคใต้ออกไป คือเรื่องนี้เป็นเรื่องชูชกนะครับเรื่องพระเวสสันดร แล้วก็พราหมณ์ชูชกเนี่ยก็มาขอลูกก็คือกัณหาชาลีไปแต่ว่าชูชกน่ะเขียนออกมาเป็น ไอ้เท่งใช่ไหม จากนิยายพื้นบ้านของภาคใต้ครับก็เติมความตัวตนเข้าไป ก็ได้แค่นี้แล้วครับภาคใต้ แล้วก็ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วกับ1 ชั่วโมงสำหรับช่วงหลังนี้ก็ เชิญถามหรือเชิญออกความเห็นได้เลยครับ